ผู้ชมนะคะ ตอนนี้แอดมินโชคดีมากๆ มาเจอกับคนดังนะคะ น้องบัญชาค่ะ
ใช่พี่โจ
ใช่ใช่บัญชา
ไฮบัญชา วันนี้นะคะ โชคดีมากๆ มาเจอน้องบัญชานะคะ ก็เป็นคนดังแห่งวัดเต่าทองนะคะ ที่ให้โชคหลายๆท่านนะคะ วันนี้โชคดีมากๆ มาเจอน้องค่ะ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
ว้ายลืมรูดซิป
ว้า
<laughs>
อ๋อ นี่เหรอ น้องบัญชาตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ
อ๋อตัวเป็นๆเลย
เอ้ย หล่อนะเนี่ย ไม่ธรรมดา สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ ThaibanTV นะคะ ก็เห็นน้องบัญชามาจากหลายๆช่องเนาะ
ครับ
ดีใจมากเลยที่เจอวันนี้ บัญชางวดนี้จะโชว์อะไรเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อน ลุ้นน้องก่อน บัญชากำลังจะค้นหาอะไรฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ดีใจมากเลยมาเจอกับคนดังนะคะ เขาหาอะไรเขาคะเนี่ย โอ้
โอ้ <laughs>
โอ้ โอ้
เตรียมตัวมาให้เลย
แปดสามห้าสองแปดเก้าสี่
โอ้
เก้าเจ็ด
เออ
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจจับ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง เอาที่ไม่มีคูณ อ่ะ อันที่คูณเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ
ที่มีคูณเก็บไว้ ไอ้มีคูณเก็บไว้ก่อนนะ
ตำรวจกอบเด้อ
เออ เดี๋ยวตำรวจจับ อันนี้ไม่มีเค อ่ะอ่ะน้องบัญชา ตอนนี้นะคะ น้องบัญชานะคะ หลังจากเจอแอดมินน้องบัญชา รีบ รีบ อ่า รีบค้นกระเป๋าเลยนะคะ ดึงอะไรมาจากกระเป๋าโดเรมอนนี้นะคะแทมแทมแทมจุ๊บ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 นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็น้องบัญชาให้โชคนะคะ น้องบัญชาชอบเลขอะไรมากที่สุดในนี้ อ่ะ ให้เลือกมาหนึ่งเลข ชอบเลขไหนมากที่สุด
สามแปด แปดสามห้าแปด
แปดสามแปดสามห้าแปดน้องบัญชาพูดแบบนี้
แปดสาม ครับแปดสอง
แปดสอง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะคะ ต้องขอบคุณน้องบัญชามากๆนะคะ ที่แบ่งปันโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ แทมแทมแทมโชว์หน่อย <laughs> ได้มาจากไหน ได้เลขมาจากไหน
อ๋อจันจันตะเคียน
จากต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนเคยมาหาไหม
ครับ มหาและ
มาหา เป็นยังไงสวยไหม
ครับ สวย
สวย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย อ่ะเก็บก่อน วันนี้นะคะแอดมินก็มีโอกาสนะคะมาเจอคนดังนะคะแห่งวัดเต่าทอง ซึ่งให้โชคท่านผู้ชมไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือต่างประเทศก็ได้โชคจากน้องบัญชาวันนี้แอดมินก็มาขอพึ่งใบบุญนะคะน้องบัญชาเหมือนกันนะคะแล้วก็มาฝากท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรารอติดตามนะคะเก็บก่อนเดี๋ยวตัวเลขหายจดไว้อย่างดีไป
กล่องกองทัพไทย
โอ้ ชอบต้นไหนมากที่สุด
อืมตอน ตอนนี้ได้
อ๋อน้องบัญชาบอกว่าชอบต้นนี้มากที่สุดก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะซึ่งเป็น พญานาคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามเกาะสถานการณ์น้องบัญชานะคะ
จะไม่จะไม่ต้นตะเคียนมามาเตเล ลักซี่นี่
นะอะไร
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ครับ
เห็นแล้วนะคะเลขอะไรเห็นแล้วเลขอะไรเลขอะไร
เลย ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะคะ ศูนย์เก้าห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
จนห้าจะบ้า
ฮะ
จนห้าจะบ้า
เขาแปลว่าอะไร
เออจะปะ
ห้าตัวใหญ่ใช่ไหม
จะบ้าจะบ้า
อ่าเห็นชัด
ครับ
ห้าชัดห้าตัวใหญ่ห้าจะบะนะคะ
อ่า <laughs>
ห้าจะบะตรงไหนชี้หน่อยชี้หน่อย
ทีนี้หลักสี่
อ๋อ
อืม
หลักสี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าก็ยังศูนย์เก้าห้านะคะท่านผู้ชม
อืม
งวดนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ ก็ส่วนใหญ่น้องบัญชาก็จะเห็นศูนย์เก้าห้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าน้องบัญชาเขาเห็นอะไรนะคะท่านผู้ชม
เก้าสองห้า
ตรงไหนตรงไหนชี้หน่อย
หนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งรอยนี่
โอ้เป็นรอยตรงนั้น
ครับ
เดี๋ยวเรามองไปพร้อมๆกันนะคะกับน้องบัญชาค่ะท่านผู้ชม น้องบัญชาแล้วงวดที่ผ่านมาถูกกับเขาไหมคะเนี่ย
อ่าถูกครับ
ถูกทุกงวดเลยเนาะ
ครับ
ทำไมโชคดีจังเลย
ครับ
ตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่ะชี้ใหม่ชี้ใหม่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะน้องบัญชาเห็นเลขอะไรนะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะคะท่านผู้ชม น้องบัญชาบอกศูนย์เก้าห้าบัญชามาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อจากโดนมหาหลวงพ่อ
อ๋อมาหาหลวงพ่อเป็นคนใจบุญเนาะมาดูแลหลวงพ่อมาเข้ามาร้อนมาเข้ามาเข้ามา ร้อน น้องบัญชานะคะ ใน โอ้ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีหล่อด้วยมีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วด้วย
ครับ
อกหักเลยเนาะอย่างเงี้ยหน้าตาสวยไหมแฟนบัญชา
สวยสวย
คนที่ไหน
ที่ร้านกลุ่ม
อยู่ในกลุ่ม
ครับแค่คลองอยู่
อ๋อขายของอยู่
ครับ
ขายของอยู่ อยู่ไกลไหม
อืมไกลแล้ว
ไกลคิดถึงแฟนไหม
อืมคิดถึงแล้ว
คิดถึงแหละโอ้ยมีแฟนแล้ว ชอบเลขอะไรมากที่สุดงวดนี้
ครับชอบครับ
ชอบเลขอะไรมากที่สุดงวดนี้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านี่คือตลอดเลยนะคะศูนย์เก้าห้า
ผมเอง
ผมเป็นนักมวย
ครับ
นักมวย
ชกเป็นไหม
เป็น
เหรอแล้วเมื่อกี้เห็นสักยันต์โชว์รอยสักยันต์หน่อยเอาเร็วผู้ชายตัวพันแท้
อ่า
ครับ
ผู้เอ้ยผู้ชายพันดีนะคะ
อ่าลูกผู้ชายพัน
ลูกผู้ชายพันดี เย้
<laughs>
เป็นนักมวยด้วยนะคะน้องบัญชาบอกว่าเป็นนักมวยด้วยเมื่อกี้จากที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะน้องบัญชาเขายืนจ้องอยู่มุมนี้นะคะตรงนี้ใช่ไหม
ชอบชอบนักมวยคนไหน
ครับ
เขาเห็นเลขอะไรเมื่อกี้
อ๋อเป็นยังไง
นี่นี่นี่เนี่ยจริงๆก็จริงๆนะคะเห็นเลขอะไรคะ
ครับครับ อ๋อมีร้อยห้า
เมื่อกี้เห็นหนึ่งห้านะคะที่ตอนที่แอดมินยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เห็นตัวเลขเดี๋ยวท่านผู้ชมย้อนไปดูว่าเห็นเลขอะไรแล้วน้องบัญชาเขาก็พูดขึ้นมาว่าหนึ่งห้าพอมาดูเขาก็เปิดให้ดู
หนึ่งห้า
ก็เห็นจริงๆนะคะหนึ่งห้าค่ะถือว่าชัดทีเดียว สวยไหมเลขนี้
สวยครับ
ชอบมากที่สุดเลขอะไรบอกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ นี่ไง
อุ้ยอะไรเลขอะไร
ศูนย์ศูนย์เก้าห้า
อ๋อซื้อ
ศูนย์เก้าห้า
นะ ชอบชอบเลขนี้ชอบเลขนี้
เขาชอบจริงๆศูนย์เก้าห้านะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะมุมไหนนะคะศูนย์เก้าห้ามาแรงทีเดียวนะคะไหนไหนอ่าไหนศูนย์ไหนเก้าไหนห้า
นี่นี่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า ล่างก็ กี่สี่สี่เก้า
โอ้บนศูนย์เก้าห้าล่างสี่เก้าเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเต็มสองหัวแอดมินเลยนะคะ บนศูนย์เก้าห้าล่างสี่เก้า น้องบัญชา งวดนี้ ขอให้น้องบัญชาถูกนะ
ครับ
สามตัวตรงๆเลยเนาะ
ครับครับ
เฮงๆรวยๆนะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสท่านผู้ชมอ่าถูกเลขก็ซื้อขนมมาฝากน้องบัญชาได้นะคะ น้องบัญชาก็อยู่ที่วัดเต่าทองบ้านตาโมมสถานที่แห่งนี้แหละค่ะ ถ้ามาก็ แอดมินมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เพิ่งเจอครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากที่ได้เจอคนดังนะคะ แล้วก็ได้โชคกลับบ้านก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆอ้าวสวัสดีค่ะ ปิดกล้อง สวัสดีค่ะบอกเขาหน่อยเฮงๆรวยๆอธิษฐานบอกเขาหน่อย
สวัสดีครับ แห้งๆรวยๆอธิษฐานขอบคุณ สนามรินทีวี สนามอียี่สิบสี่ ซึ่ง มาต้นตะเคียนทอง มาวัดเกาทอง
สาธุน้องบัญชาเขาก็นึกถึงหลายๆท่านนะคะ
สาธุ
ที่ได้มาถ่ายจนได้ออกทีวีนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆนะคะ <laughs>
อ่าน้องบัญชาเหนื่อยละ